เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน
พี่ชาย ตกใจหมดเลย แล้วนี่เรากำลังหลบใครอยู่คะเนี่ย
พี่ผิดเองแหละ ที่ทำดีกับน้ำขิง จนทำให้คนที่ชอบพี่พาไม่ชอบน้ำขิงไปด้วยอะ
พี่ชายหมายความว่าไงคะ
ก็ คนที่เกลียดน้ำขิง ก็คือ คนที่แอบชอบพี่อะ
มีคนชอบพี่ชายด้วยเหรอคะ อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือ เขาจะมาเกลียดน้ำขิงทำไมเนี่ย ในเมื่อเราสองคนก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน อีกอย่างน้ำขิงก็ไม่มีทางจะชอบพี่ชายด้วยนะคะ
เออเออ
อ๋อ คือ น้ำขิงไม่ได้หมายความอย่างนั้นหรอกค่ะ น้ำขิงก็แค่โกรธแล้วก็เลยพูดไปเรื่อยอะค่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ย เกิดจากพี่เอง พี่จะหาทาง หาหลักฐานทุกอย่าง มามัดตัวคนผิดให้ได้ อย่างน้อยก็ ต้องโดนผู้บริหารตักเตือนบ้างแหละ
เอ๊ะ นี่น้ำขิงยืนคุยอยู่กับใครอะคะ แฟนหรือเปล่า ก็ดูน่าจะแฟนนะถึงเนื้อถึงตัวกันขนาดนั้น บางทีพี่พายุชวนเขาขึ้นมาทานข้าวเขาอาจจะลำบากใจก็ได้นะ เพราะเขาอาจจะอยากไปทานข้าวกับแฟนมากกว่า
พี่ลินดาคะ
อ้าว
เป็นไงบ้างคะฝรั่งเศสสนุกไหม
สนุกที่ไหนกันล่ะทำแต่งานไม่ได้เที่ยวเลย แล้วนี่บอสให้น้ำขิงขึ้นมาเหรอพี่จะได้โทรไปเรียนบอสว่าน้ำขิงมาแล้ว
ค่ะ ทำอะไร เออ ดีค่ะ
บอสคะน้ำขิงมาแล้วค่ะ
เมื่อวานท่านประธานบอกให้ดิฉันขึ้นมาที่นี่
ผมจำคำพูดของผมเองได้ คุณช่วยไปหยิบถุงกระดาษสีชมพูบนโต๊ะมาให้ผมหน่อยสิ ของคุณ เอาไปสิ
ของของดิฉัน ท่านประธานคะ ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผมรู้แล้วว่าคุณไม่ได้อยากได้อะไร แต่ผมอยากให้
ท่านประธานคะ ดิฉัน ไม่
ไม่อะไร
ไม่ ไม่ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
คุณไปได้ละ
อ้าว น้ำขิง ชอบของฝากหรือเปล่า บอสถามพี่ว่าจะซื้ออะไรฝากน้ำขิงดี พี่จำได้ว่าน้ำขิงผิวแห้ง เลยเสนอบอสว่าครีมบำรุงผิวชุดนี้เหมาะกับน้ำขิงที่สุด
ขอบคุณนะคะ แต่ น้ำขิงว่ามันต้องแพงมากๆแน่ๆเลยอะค่ะ เกรงใจท่านประธานนะคะ
อย่าคิดมากเลย แค่หกหมื่นสองเอง บอสจ่ายได้
หกหมื่นสอง หนังหน้าน้ำขิงไม่ต้องใช้ขนาดนั้นหรอกค่ะ เธอจะให้ของพวกนี้กับฉันทำไมเนี่ย
เธอคิดไม่ออกเหรอ แม่กระต่ายน้อย เธอจะได้ทำงานคัดผัก ให้กับฉันตลอดไปยังไงล่ะ
เอาไปคืน เอาคืนไปเลย ไม่ทำ ไม่ทำแล้ว
วันนี้ผมไม่ได้ให้เมย์ตามคุณขึ้นมานะ คุณ ลำบากใจหรือเปล่าที่ต้องขึ้นมากินข้าวเที่ยงกับผม
คะ
เพื่อนสนิทคุณเขาคงไม่พอใจ ที่คุณไม่ได้ไปกินข้าวเที่ยงด้วย
หืม ทำไมอยู่ๆท่านประธานก็ถามถึงอู
เขาคงอยากกินข้าวเที่ยงกับคุณ แต่คุณกลับต้องมาที่นี่ ผมคงทำคุณลำบากใจ
คือความจริง เราก็กินมื้อเย็นแล้วก็มื้อดึกด้วยกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วล่ะค่ะ เขาก็เข้าใจที่ที่ฉันต้องขึ้นมาที่นี่
ถ้าอย่างนั้น ต่อไปนี้คุณไม่ต้องขึ้นมาที่นี่ละ คุณไปกินข้าวเพื่อนสนิทคุณเถอะ
เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฉันไม่ได้หวังจะเป็นคนนั้นของเธอก็แค่